สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้าวันนี้เราคุยเรื่องแพ้อย่างผู้มีชัยจากพระธรรมเยเรมีย์บทที่สามสิบแปดข้อสิบเจ็ดถึงข้อที่ยี่สิบ
พระธรรมเยเรมีย์บทที่สามสิบแปดข้อสิบเจ็ดถึงยี่สิบ แล้วเยเรมีย์ทูลเสเดคียาว่า พระเยโฮวาห์พระเจ้าจอมโยธา พระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสดังนี้ว่า ถ้าฝ่าพระบาทจะยอมมอบตัวแก่เจ้านายแห่งพระราชาบาบิโลนแล้ว เขาจะไว้ชีวิตของฝ่าพระบาท และกรุงนี้จะไม่ต้องถูกไฟเผา ฝ่าพระบาทและวงวานของฝ่าพระบาทจะมีชีวิตอยู่ได้ แต่ถ้าฝ่าพระบาทไม่ยอมมอบตัวแก่เจ้านายแห่งพระราชาของบาบิโลนแล้ว กรุงนี้จะต้องถูกมอบไว้ในมือของชนเคนเดีย และเขาทั้งหลายจะเอาไฟเผาเสีย และฝ่าพระบาทจะหนีไม่รอดไปจากมือของเขาทั้งหลาย กษัตริย์เสเดคียาจึงตรัสกับเยเรมีว่า เรากลัวพวกยิวซึ่งเล็ดลอดไปหาคนเคนเดีย เกรงว่าเราจะถูกมอบไว้แก่พวกเหล่านั้น และเขาทั้งหลายจะกระทำความอัปยศแก่เรา เยเรมีทูลว่า เขาจะไม่มอบฝ่าพระบาทไว้ ขอฝ่าพระบาทเชื่อฟังพระสุรเสียงของพระเจ้า ตามสิ่งซึ่งข้าพระบาทได้ทูลฝ่าพระบาท และฝ่าพระบาทก็จะเป็นสุข และเขาก็จะไว้พระชนของฝ่าพระบาท
ข้อคิดจากพระธรรมเยเรมีย์ในวันนี้นะครับพูดถึงเรื่องของคำแนะนำของพระเจ้าที่มาถึงเสเดคียา ซึ่งเป็นกษัตริย์ของคนยิวในเวลานั้นมีภาวะสงคราม ใกล้จะถูกตีแตก แต่ก็เสเดคียาก็มีโอกาสได้ปรึกษาหารือกับเยเรมีย์ผู้วจนะของพระเจ้า ว่าขอคำแนะนำจากพระเจ้าหน่อยว่าเขาควรจะปฏิบัติตนอย่างไร เมื่อขึ้นมาครองราชย์ในช่วงนี้ในฐานะของเมืองขึ้น อของบาบิโลน ไกลๆเพราะถูกแต่งตั้งไว้แบบนั้นนะครับนั่นคือสิ่งที่สำคัญ และพระเจ้าก็ได้ตรัสผ่านทางเยเรมีย์ให้คำแนะนำกับเสเดคียา นะครับนะถือว่าเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่และสำคัญ แต่พระเจ้าให้คำแนะนำเขาว่าการตัดสินใจของเศเดคียาเนี่ยสำคัญนะ สำคัญต่อประเทศชาติบ้านเมืองสำคัญต่ออะไรต่อประชาชนพลเมือง อันนี้คือสำคัญ นั้น สรุปไปง่ายว่า พระเจ้ากำลังจะบอกว่าการตัดสินใจของกษัตริย์เศเดคียาเนี่ย มีผลต่อชาติและบ้านเมือง และพระองค์ให้คำแนะนำไว้งี้ว่า จงยอมที่จะ จำนนยอมจำนนต่อกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ อย่าคิดขึ้นต่อสู้ นะอย่ามีความรู้สึกว่า ต้องเอาชนะ หรือพยายามปลดปล่อยตัวเอง ให้หลุดพ้นจากอำนาจของบาบิโลน ถึงแม้ว่าในช่วงนี้บาบิโลนจะยังไม่ ยกทัพมาก็ตามแต่ นะครับอันนั้นก็เป็นส่วนสำคัญ นั้นบาบิโลนกับทางยูดาห์หรือประเทศอิสราเอลในเวลานั้นก็อยู่ไกลพอสมควร แต่ก็ไม่ไกลเกินไปที่ บาบิโลนจะมา ยกทัพมาโจมตีซึ่งก็ทำมาแล้ว นะฮะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นฉะนั้นเยเรมีบอกว่าน้ำพระทัยของพระเจ้าเนี่ยอยากให้เศเดคียาเนี่ยตัดสินใจในการยอมแพ้ อย่าลุกขึ้นต่อสู้ สิ่งที่ควรทำคืออ ดูแลบ้านเมืองให้ดี นะเพื่อประชาชนจะอยู่ดีมีสุข ทั้งนี้อาจจะดูเหมือนว่าแพ้ เพราะว่ายอมจำนน นะยอมเป็นเมืองขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีความรู้สึกในการจะลุกขึ้นต่อสู้เพื่อจะเอาชนะหรือเพื่อจะปลดปล่อยตัวเอง นะซึ่งพระเจ้าก็แนะนำร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ายังไงก็เป็นไปไม่ได้ อันนั้นคือสำคัญแต่ถ้าเสเดคียา เห็นแก่ประชาชน นะฮะที่จะอยู่ดีมีสุขและไม่เดือดร้อน สิ่งที่เขาควรทำคือยอมจำนนต่อเนบูคัดเนสซาร์ นั้นดูเหมือนว่าจะเป็นสิ่งที่ดูแย่หน่อย ดูเหมือนกับว่าไร้ศักดิ์ศรี นะครับแล้วก็มี คนยิวบางคน บางกลุ่ม หรือข้าราชการบางกลุ่ม หรือคนยิวที่มีความเชื่อในพระเจ้าที่เชื่อว่าตัวเองเป็นประชากรพระเจ้าพระเจ้าพร้อมจะปกป้องในการดูแล นะครับซึ่งนั่นก็ไม่ผิดนะ ถ้าพระเจ้ายืนยันว่าพระองค์จะปกป้องดูแล แต่ตอนนี้พระเจ้าแนะนำว่าให้ยอม แต่เศเดคียาเขามีความรู้สึกว่าแหม ไม่แน่ใจว่าถ้ายอมแล้วเนี่ย ตัวเขาเองจะปลอดภัยหรือเปล่า ก็ไม่มั่นใจกลัวว่าคนยิวจะลุกขึ้นในการจะ ประหัตประหารเขา หรือลอบสังหารเขา คนบางกลุ่มที่อาจจะพอมีผลพอและไม่เห็นด้วยความคิดของเสเดคียา แต่ว่าพระเจ้าก็ตอบย้ำ กับเสเดคียาว่าถ้าทำตามที่พระองค์บอก พระองค์จะปกป้องคุ้มครองเสเดคียาไว้ จะไม่มีใครที่จะทำร้ายเขาได้อันนั้นคือสิ่งพระเจ้ายืนยัน นั่นก็เป็นสิ่งที่ ให้เราหลายมามองดูว่าบางเรื่องบางอย่าง ถ้าเราจะเอาศักดิ์ศรีของเราเป็นตัวตั้ง แต่ในฐานะที่เราเป็นผู้นำ นะครับ ถ้าเราเอาความคิดเราเป็นตัวตั้งและมีผลเดือดร้อนต่อคนที่อยู่ภายใต้การดูแลของเรา สิ่งนี้ควรจะตัดสินใจไหม แต่ถ้าดูเหมือนว่าเราต้องยอมแพ้ดูเหมือนว่าเราต้องยอม ที่จะอยู่ภายใต้ การดูแลของคนอื่น ไม่เป็นอิสระเท่าที่ควร แต่นำมาซึ่งความปลอดภัย และความอยู่ดีมีสุขของคนที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของเรา อันไหนจะดีกว่ากัน แต่พระเจ้าก็แนะนำให้กับเสเดคียาว่าจง ที่จะยอมแพ้เพื่อการอยู่ดีมีสุขของประชาชน และเรื่องอื่นค่อยว่ากันทีหลังนั่นคือสิ่งพระเจ้าให้นั่นก็ให้มองเห็นและพระเจ้ายืนยันว่าการพ่ายแพ้ครั้งนี้ไม่ได้เสียศักดิ์ศรีอะไร แต่การพ่ายแพ้ครั้งนี้กลับเป็นชัยชนะ เพราะทำให้คนไม่ต้องล้มเจ็บล้มตาย นะทำให้คนไม่ต้องมาเผชิญกับโรคระบาด เพราะว่าทำอะไรไม่ได้อยู่ในภาวะสงคราม แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่มันสงครามมันยุติลงไอ้ภาวะโรคระบาดก็จะหายไป การใช้ชีวิตก็มีอิสระขึ้นถึงแม้จะอยู่ภายใต้การปกครองคนอื่นแต่ก็มีความสุข และเมื่อถึงเวลาเวลาพระเจ้าจะคืน มาให้อีกครั้งหนึ่งก็เป็นเรื่องพระองค์แต่ทั้งหมดนี้เป็นคำแนะนำของพระเจ้ามาถึงเสเดคียาถ้าเสเดคียาตัดสินใจตามที่พระเจ้าทรงนำเขาเป็นผู้แพ้ที่มีชัยชนะเราร่วมใจอธิษฐานครับ พระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักของพระองค์พระเจ้ายิ่งใหญ่สมควรแก่การสรรเสริญพระอวยพรหลายในการจากการจะอยู่ในการทรงนำพระองค์อยู่ในน้ำพระทัยของพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ วันนี้พระเจ้าทรงเร้าใจให้ท่านทำอะไรบ้าง
ข้อคิดประจำนี้นะครับ การตัดสินใจตามน้ำพระทัยพระเจ้า ดูเหมือนแพ้ ที่แท้คือชนะ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามคลิปต่างๆของช่อง KKPL Live และสามารถสนับสนุนพันธกิจ ผ่านข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอ